สวัสดีผู้เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ทุกท่าน ขอต้อนรับสู่บทเรียน การให้คำแนะนำเชิงบวก ทุกท่านคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าการให้คำแนะนำเชิงบวกคืออะไร มีเทคนิคและประโยชน์อย่างไรบ้าง ก่อนจะไปคลายความสงสัยกัน เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญกันก่อนเลยค่ะ คุณอิวะตะ มัตสึโอะ ซี อี โอ Starbucks Coffee Japan ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า
หัวหน้ามักต้องพบเจอสถานการณ์ที่ต้องชี้แนะหรือตักเตือนลูกน้องในบางเรื่องอยู่บ่อยครั้ง การตักเตือนเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างระวัง เพราะลูกน้องบางคนอาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นการดุด่า นอกจากนี้หากใช้วิธีตักเตือนออกไปตรงๆ ก็อาจทำให้เสียความรู้สึกและไม่ยอมรับฟัง ดังนั้นก่อนที่จะตักเตือนก็ให้เอ่ยชมและแสดงออกว่าคุณเข้าใจเขาเสียก่อน จากนั้นค่อยบอกว่าต้องการให้เขาทำอะไร
และยังมีนักวิชาการท่านอื่นๆ ที่ให้ความหมายเกี่ยวกับการให้คำแนะนำเชิงบวก เช่น คุณอนิรุทธิ์ ตุลสุข ผู้เชี่ยวชาญด้าน Feedback กล่าวว่า การบอกการกระทำที่ดีที่ทำให้ไปสู่เป้าหมายในการทำงาน หรือตรงตามความคาดหวังขององค์กร อาจเรียกว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจด้วยการให้การยอมรับแบบหนึ่ง และคุณปรีดี นุกูลสมปรารถนา อาจารย์พิเศษและวิทยากร กล่าวว่า Positive Feedback ที่เกิดจากการทำงานที่ดี มีประสิทธิภาพ ได้รับคำชมเพื่อให้ปฏิบัติตามแนวทางนี้ การย้ำเตือนให้ทำพฤติกรรมในลักษณะนี้ในอนาคต เป็นการสนับสนุนให้ทำพฤติกรรมเหล่านี้ และทำให้ดียิ่งขึ้นไป สรุปได้ว่าการให้คำแนะนำเชิงบวก คือการให้คำแนะนำและการพูดชื่นชมลูกน้องในด้านบวก เพื่อสร้างกำลังใจและกระตุ้นให้ลูกน้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้น เป็นแนวทางการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน รวมทั้งช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหัวหน้าและลูกน้อง แล้วคุณล่ะ คิดว่าการให้คำแนะนำเชิงบวกในความเข้าใจของคุณเป็นอย่างไร ลองมาแชร์กันในกิจกรรมถัดไปได้เลยค่ะ